สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณ kru fahfy จะพาเด็กๆมาเล่นเกมเงาของฉันอยู่ไหน กติกาการเล่นเกมนะคะ ให้เด็กๆนะคะเลือกภาพเงาของภาพที่เด็กๆเห็นให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆพร้อมกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ คำถามที่ 1 ภาพใดคือภาพเงาของภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพ A หรือว่าภาพ B คะ เฉลย ภาพ A คือภาพที่ถูกต้องค่ะเด็กๆ คำถามที่ 2 ภาพใดคือเงาของภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพ A หรือว่าภาพ B คะเด็กๆ เฉลย ภาพ B คือภาพที่ถูกต้องค่ะเด็กๆ คำถามข้อที่ 3 ภาพใดคือภาพเงาของภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพ A หรือว่าภาพ B คะเด็กๆ เฉลย ภาพ A คือภาพที่ถูกต้องค่ะเด็กๆ คำถามที่ 4 ภาพใดคือภาพเงาของภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพ A หรือว่าภาพ B คะเด็กๆ เฉลย ภาพ A คือภาพที่ถูกต้องค่ะ คำถามที่ 5 ภาพใดคือภาพเงาของภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพ A หรือว่าภาพ B คะเด็กๆ เฉลย ภาพ B คือภาพที่ถูกต้องค่ะ คำถามที่ 6 ภาพใดคือภาพเงาของภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพ A หรือว่าภาพ B คะเด็กๆ เฉลย ภาพ B คือภาพที่ถูกต้องค่ะ คำถามที่ 7 ภาพใดคือภาพเงาของภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพ A หรือว่าภาพ B คะ เฉลย ภาพ A คือภาพที่ถูกต้องค่ะ คำถามที่ 8 ภาพใดคือภาพเงาของภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพ A หรือว่าภาพ B คะเด็กๆ เฉลย ภาพ B คือภาพที่ถูกต้องค่ะ คำถามที่ 9 ภาพใดคือภาพเงาของภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพ A หรือว่าภาพ B คะ เฉลย ภาพ A คือภาพที่ถูกต้องค่ะ คำถามที่ 10 ภาพใดคือภาพเงาของภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพ A หรือว่าภาพ B คะ เฉลย ภาพ B คือภาพที่ถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ จากการที่เด็กๆได้เล่นเกมนี้นะคะ เด็กๆได้ทักษะการคิด การสังเกตกันไปแล้วนะคะ คุณ kru fahfy ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ